ช่วยเพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีก
ทำไร
ThongSuk เอาอีกThongSuk ช่วยเพื่อนอีกThongSuk ไหว
กางเกงลายเสือดาวตัวน้อย
แล้วนี่มีวิญญาณ
กางเกงลายเสือดาวมึงกางเกงลายเสือดาว
ลายแรงมาก พี่สัมผัสได้มันมีวิญญาณลายน้อง
ลายเสือดาวตัวน้อย ตัวน้อยทำอะไรตัวน้อย มึงโดนกูมดอ่ะตรงเนี้ยมึงโดนกูมดอ่ะ
ได้กูขี่รถมาเก็บข้างในบ้าน กูน่าจะหนีดิตอนนั้นนะก็คือกูกะว่าจะมาเซ็ต
อ๋อแต่มันมันไม่ได้ไง
ไปด้วย ไปด้วย
กูเห็นไอ้ดอก
เฮ้ยมามันดักแชทมันอยู่ไหนอะ
แล้วมีเสียงคนมา ไม่ได้หัว
นั่นรถมันไม่ใช่เหรอไม่
เรือครับเรือ
บาเลอร์เนี่ยมานี่มา
อ่าอยู่แล้วที่
ปลอดภัยใช่ไหม
ก็บอกว่ากะกะเก็บ
โทรหายมาดิ มันมีเอ้ยอังกอร์โทรหายมาดิถามที่มันอยู่ไหน พวกมาแล้วใช่ปะ
ไม่ไงมายืนอยู่น่ะ
เอ้า
ขวามือนู่น
ตอนนี้เราขาดกี่คนน่ะคือรถอ่ะ
ใครใครจะมาพาวรถก็ให้ตามตามกันมาหน่อย
ขาดกี่คนน่ะ พี่แหลมพี่แหลมพี่อ้วนแล้วใครอีก
ครับ น่าจะประมาณนี้ครับบอส
มีใครรถว่างไหม
เอ้ยไหนใครมีเงินลองให้พี่แหลมลงมาให้สักหมื่นดิ เงินให้พี่แหลมสักหมื่นลองพาวทีดิเผื่อได้พี่ลองดิ
อ้วนกดตามเผื่อกูปะเนี่ย
พี่แหลมไม่ได้เว้ยต้องตมเข้าใหม่อันเนี้ยผมโดนแล้ว
ตอมอไปแล้ว
เฮ้ยแต่ผมทำได้นะเว้ยผมทำได้อยู่นะ
พี่แอมตอมอน่าทันอยู่นะ
ได้แล้วได้บัตรแล้ว
ได้แล้วเออมาเห็นไหม
กดมาเพื่อกดมาเพื่อ ได้ยัง
เออเออไอเส้นเอามาให้กูแล้ว
ลองลองขึ้นรถให้หมดเดี๋ยวมันขาดกี่คน
ไม่ได้ไม่ได้
ได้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 มาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เออได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เออโซ่แรง
บีทูอ่ะ
รอจีปะรอจีขึ้นไหมพี่รอจีขึ้นไหมค่อยออกเอามา
เหลือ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 
โอเวอร์แล้ว
ไอโซล่าอยู่ไหนโซล่าอยู่ไหน
โซล่ากำลังโซล่ากำลัง
เนี่ยคันนี้นะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถน้องไปขึ้นรถพี่แหลมพี่แหลมพี่แหลมก็ได้นู่นนู่น
โคโมดาโคโมดาโคโมดา
โคโมดาซ้ายมือ
โคโมดา
ใช่กำลังไปแล้วนะกลับไปนะไปนะไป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  เบาเวอร์เบาเวอร์ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ใช้ความเร็วหน่อยนะใช้ความเร็วหน่อยนะใช้ความเร็วหน่อยนะ
ไม่มีวอใจเย็นๆมีใครเนี่ย
ไปเลยไปเลยพี่จีเลยกดจีเลยกดจีเลยไปที่จีเลยไปที่จีเลย
เนี่ยข้างหน้าฮัลโหลใครวะเนี่ย
ขึ้นทำไมวะเนี่ยกู กูเองกูเอง
อ๋อบอส
บอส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  เสือจ๋าพี่มาแล้วจ้า เอาดิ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  เอาเลยป้าให้เขาอยู่เขาเหมือเขาเหมือเขาเหมือแล้วป้า อ่า เขาคุยอยู่วะ เอาเอาเดี๋ยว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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
ได้ไม่เหรอวะตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ขึ้นไว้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 
รวมเลยรวมเลยรวมเลยลุมลุมลุมบ้าศพก่อนได้ปะลุมบ้าศพ
เปิด
ลงสู้ลงสู้สู้มามา เฮ้ยดอนเราศพไปแล้วไอ้เป้า
เล่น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 ลงเล่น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 
มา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 
ลงเล่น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 
มันแรง
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็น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  เอาชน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 ซ้ายชนซ้ายชนโล่งเลยชนซ้าย
สายเราโดนสายเราโดน
สายชน
ชนซ้าย
ซ้ายเยอะ
เล่นสายเล่นสายเล่นสาย
ไป
เล่นสายเล่นสายดูชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
ลองเซนโต
กูไว้เป็นกูไว้เป็นกูไว้กูยังไม่ตายนะเพื่อนตายเยอะนะไปเพื่อนชุบด้วย
มันแรงมากมันแรงมาก
มาทำไมครับนี่มาทำไมครับนี่อุ้มไม่ได้ครับมาทำไมครับเฮ้ย
เอาเลยดันมา
มาทำไมครับมาทำไมครับตอนนี้มาทำไมครับ
ไม่ไหวเว้ย
มาทำไมครับเฮ้ย
ไหวหรือเปล่า
มาทำไมมาทำไมมาทำไมไม่ไม่
ชุบอะไรแก
อุ้มไม่ได้เลยมาทำไมตอนเนี้ยฮะไอ้แก่ชุบอะไรกูถามมึงกูถามมึงไอ้แก่ฮะ
มีไม่ปั๊มก็มีไม่กดเฮ้ยพี่ยิงปากคนหนึ่งดิเฮ้ยพี่ยิงปากคนหนึ่งดิ
หน่อยยิงหน่อยเฮ้ยยิงหน่อยเฮ้ยยิงหน่อยเฮ้ย
มีวิญญาณไล่
เพื่อนด้วยครับทั้ง
ชุบพี่อะไรใกล้กูเนี่ย
แถวนี้มีวิญญาณ
โอเวอร์ดูเพื่อนด้วยเหรอมึงอย่าไปเพื่อนนานๆดิ โอเวอร์ดูเพื่อนด้วย
เอาได้
ตายดิมึง
เพื่อนชุบด้วยเพื่อนชุบด้วย
มึงชุบซ้ายดิ
ตายดิมึงไอ้เหี้ยมีอะไร
ตายชุบ
ขอตัวไปไหนเว้ยเดี๋ยวว่ามาเว้ย
โอ้โหไหว
ดึงมากโอ้ดึงมากโอ้ดึงมากไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ทำไร
ThongSuk เอาอีกThongSuk ชุบเพื่อนอีกThongSuk ไหว
กางเกงลายเสือดาวตัวน้อย
แล้วนี่มีวิญญาณไล่
กางเกงลายเสือดาวมึงกางเกงลายเสือดาว
แรงมาก พี่สัมผัสได้มันมีวิญญาณไล่น้อง
จะไปไหนจะไปไหน
ลายเสือดาวตัวน้อย ตัวน้อยทำอะไรตัวน้อย มึงโดนกูมดอ่ะตรงเนี้ยมึงโดนกูมดอ่ะหลบไม่ทันนี้อ่ะหลบไม่ทันตรงนี้ใจร้อนจัด ใจร้อนจัด ใจร้อนจัดพี่ใจร้อนทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันอุ้มไม่ทันแล้วนะ
ตายตายตาย
เฮ้ยตัวไหนมันแหกปากเมื่อกี้
ตายแล้ว
เนี่ย
โง่มากไอ้ควาย
โดนโดนโดนกูจะตายแล้ว
น้องสุไม่ไหวน้องสุไม่ไหว เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรวะโอ้ตึงมากเหี้ยอะไรโอ้ตึงมากขอดูหน่อยดิ
พอแล้ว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 
เฮ้ยมึงถือไม้ฮูคองมาตีใครเนี่ยข้างหลังมึงเนี่ยฮะ
ผู้คองผู้คองเหรอ
ฮะ มึงไหวไหมเนี่ย
เสี่ยวเยี่ยเสี่ยว
พอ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 
พอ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 
เฮ้ยป้อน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 แล้วไป
ปอนปอนละทิ้งไว้ด้วยแหละปอนละทิ้งไว้ด้วยแหละ
เกลี้ยง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงตัดเลยเพื่อนกู
อันนี้คือไม่แบ่งเลยดิใช่ปะ
คุยนักข่าวก่อนนักข่าวรอคุณนานแล้วนักข่าวไปไหนแล้ว
เขาไม่พกอะไรมาเลยเขามาหม่งวะ
ใครโดนปล้นแล้วเด้งหน่อยครับ
ตัวเขามีอะไรของอะไรปะ
ใครโดนปล้นแล้วเด้งหน่อยครับ
พี่ตกไปไม่เจออะไรเลยวะหรือเพื่อนเราล่วงหมดเลยวะ
เล่น
ไม้ดอกไม้เอาด้วยดอกไม้กูเอาด้วย
บ้านหิวจัด
คนนี้ไม่มีเลยเลยอ่ะ
ไอ้บัตรหิวอะไร
แล้วเด้งหนึ่งทีใครโดนคนละเด้ง
โคตรเหี้ยเลยแสน
ทันครับไม่ทันครับผมไม่ทันเพื่อนผมเลยครับ
อะไร
มาตัวหลักตัวหลัก
อย่าบัฟ
ตัวหลักใช้ของในบ้านมาตัวหลักมา
ไอ้บาทอย่าบัฟโซบาท
คืนให้ครับ
เอาบาทบาทบัฟตกไหม
ใช่คือ
หิวตลอด
ตัวหลักตัวหลักมาใช้ของในบ้านหน่อยตัวหลัก
เฮ้ยเขาปล้นไปแล้วหิวตลอดบาทเอ้ย
ไอ้บัตรปล้นดอกไม้เขาเลยเหรอ
คืนไปแล้วครับไอ้ควายเดี๋ยวป้นไม่หยุดเลยเลิกด่ากูไอ้ควายเอ้ย
ไหนไหนกูกูกูเห็นจังไหนไหนมึงปล้นเหรอมันปล้นไม่ได้หรอกูปล้นเองกูปล้นเองมันทำไมเห็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้ใช่ปะกูเอาเองน่ะ
ผมเอามาแล้ว
ไหน
ไม่ปล้นกูปล้นเอง
เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ไอ้พวกนี้